ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแก้เวอร์ชัน Roblox เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ตอนที่ตัวรันเนี่ยมันอัปเดตนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยเจอปัญหาที่เจ้าตัวเวอร์ชัน Roblox เนี่ยนะครับมันเก่าเกินไปลบติดตั้งใหม่แล้วก็มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนทำกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเป็นวิธีของการลบเวอร์ชัน Roblox เก่าออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งเป็นเวอร์ชันใหม่แทนนะครับนี่ครับถ้าเวอร์ชันยังเป็นแบบเวอร์ชันที่ไม่ตรงอยู่เนี่ยมันก็จะไม่สามารถเปิด Roblox ได้นะครับ คือวิธีแก้เนี่ยให้ทุกคนมาที่ Google Chrome ก่อนนะครับ วิธีนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะตอนที่ตัวรัน Seliware เนี่ยอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยเข้า Roblox ไม่ได้ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Revo นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดฟรีดาวน์โหลดนะครับผม หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยติดตั้งได้เลยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็ ปิดหน้า Google Chrome ไปเลยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเนี่ยให้เราค้นหาคำว่า Roblox นะครับ เอ้ยสำหรับบางคนเนี่ยที่ติดตั้งไอ้เจ้าตัว Bloxstrap เนี่ยให้ลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ หลังจากที่ตัวรัน Seliware เนี่ยมันอัปเดตแล้วนะครับ เครื่องนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้ล็อกอินอะไรนะครับ แล้วผมเนี่ยจะทำการลบเจ้าตัว Roblox ทิ้งไปเลยนะครับ นี่กด continue ครับ พอมันมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกดตรงคำว่า advanced นะครับ แล้วก็กดสแกน แล้วก็ตรงขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ แล้วพอมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้ทุกคนกด select all แล้วก็กด delete ได้เลยนะครับมันจะเป็นการลบไฟล์ Roblox ทั้งหมดในเครื่องเรานะครับ มาตรงหน้านี้ก็ select all เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด delete โอเค หลังจากที่มัน delete รอบแรกเสร็จแล้ว เราจะหาคำว่า Roblox ต่อนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็น Roblox เหมือนกันครับ ให้เรากด uninstall เลยนะครับ แล้วก็กด advanced scan นะครับ select all แล้วก็ delete เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็มาหาอีกรอบนะครับว่า Roblox เหลือในเครื่องเราไหมไม่เหลือนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยให้เราไปโหลด Roblox เวอร์ชันใหม่มานะครับ โดยทำการเข้าเว็บไซต์แล้วก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ พิมพ์ว่า Roblox download Windows App นะครับ นี่ หลังจากที่มันดาวน์โหลดเสร็จก็กด install ได้นะครับ แล้วนี้มันจะโหลดเวอร์ชันใหม่มานะครับผม นี่ได้โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปิด Roblox แล้วก็เปิด Seliware ได้เลยนะครับ นี่แล้วเราก็มาเช็คได้เลยนะครับว่ามันเข้าได้ไหม นี่นะครับผมมันได้ inject ปกตินะครับ เดี๋ยวลองเข้าเช็คอีกรอบนึงนะครับ นี่ผมปกตินะครับวันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยดีที่สุดแล้วก็ง่ายด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา แล้วก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยถ้าอยากให้ผมทำคลิปสอนแก้ปัญหาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถมา request กันได้ใน Discord เลยนะครับ Big Boss Shop